เกลลี่เขาก็สั่งไอศครีมมา ไอศครีมนี่ราคา
อร่อย
เก้าสิบเก้า บาท เป็นไอศครีมโดนัทนะคะทุกคน อร่อยไหมคะ อ้าว มีไส้ครีมข้างใน โอ้ my god ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกลลี่อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่โตเกียวชิคาเฟ่
ใช่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่นะคะ ชื่อร้านว่าโตเกียวชินะคะ ทุกคนนี่ทางร้านนะคะเขาก็จะจัดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนนี้มันจะมีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้คนกำลังทยอยมากันแล้วนะคะ อันนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ตอนนี้เราสั่งอาหารมาแล้วทุกคนมันจะเป็นขนมแบบนี้เลยนะ นี่โดนงโดนัทอะไรแบบนี้น่าทานมากนะทุกคนแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ชิ้นของพี่ใหม่นี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่นะหกสิบบาทเองทุกคน ส่วนอันนี้ห้าสิบบาทนะคะน่าทานมาก น้ำก็จะไม่แพงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมปังแบบหน้ากรอบฮอกไกโดนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้ทั้งหมดนี่เลยนะคะ ส่วนเกลลี่เขาก็สั่งไอศครีมมา ไอศครีมนี่ราคา
อร่อย
เก้าสิบเก้า บาท เป็นไอศครีมโดนัทนะคะทุกคน นี่อร่อยไหมคะพี่เกล
อร่อย
อร่อยมากนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันนะ มีดอกซากุระซากุระอะไรแบบนี้ด้วย
หวานมากเลย
มุมถ่ายรูปคือแบบฉบับญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน น่าถ่ายรูปมากแล้วถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันหลังกินเสร็จนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขนมอันนี้กันก่อนนะ กรอบๆอ่ะพี่เกลลองจิ้มสิ ลองจิ้ม ลองจิ้ม โอ้ย <laughs> ยังยังยังอันนี้ยังไม่กรอบเพราะว่าเออต้องรอนิดนึงเพราะว่ามันร้อนอยู่ใช่ไหมอ่ะนี่ค่ะ
มันยังไม่กรอบมันต้องรอก่อน
ของพี่ใหม่นะคะ พี่ใหม่ลองชิมเลย อันนี้น้ำไม่เกดนะคะ นี่ทุกคน คู่กายแบบน่ากินมาก
ปวดตูดมาก
เจ๊ปวดตูดเหรอคะ
ทุกคนคือมันมีประเด็น
ประเด็นว่า
ตอนแรกจะสั่งอันนี้กลับบ้านใช่ไหม
ใช่
แล้วแม่พูดผิดว่าจะเอากินนี่
ใช่ตอนแรกว่าจะฝากคุณพ่อสุดที่รักสามีของแม่ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะพี่ใหม่ อร่อย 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 เออพี่ใหม่นั่งกินแบบเงียบๆไปนะทุกคนดูนี่นะ ตอนนี้คนกำลังทยอยมานะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ดอกซากุระกำลังร่วงบาน <laughs> อร่อยแล้วถือว่าอร่อยแล้วก็อาหารไม่แพงเนาะ ถูกๆนะคะ
ใช่
เดี๋ยวจะมาดูอันนี้กันนะทุกคนว่ามันกรอบหรือยังนะ
อ่ะกินก็
อ
มันไม่กรอบแล้ว
ี
แต่ว่าอันเนี้ยกรอบ
ใช่ไหม เขาบอกว่ามันจะกรอบนะทุกคน รอมันแห้งกว่านี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเราลอง <laughs> อันนี้คือนุ่มมากเลยนะคะ
รออะไรอีกอะ
ทุกคนนี่มันจะเป็นแบบนี้เลย ว้าว มีไส้ครีมข้างใน โอ้ my god
โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย
อืม อืม อร่อย
อร่อยไหม
อืม ไม่หวานมาก อร่อย อร่อย อร่อย
แล้วก็ไม่หวานเลย
นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ทานขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็เดินไปถ่ายรูปมาทุกคนค่ะ มีมุมหลายมุมมากๆเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะว่าเราถ่ายรูปอะไรมาบ้างนะคะ
นี่ค่ะ ติด
และตอนนี้นะคะทุกคน คนก็ทยอยมาแล้วนะคะ ขณะที่ว่าเปิดใหม่นะ แต่ว่าคาเฟ่เขาโปรโมทอย่างดีมากๆเลยนะคะทำให้คนแบบรู้จักไวนะคะทำให้คนมาเที่ยวนะทุกคน เพราะว่ามุมถ่ายรูปที่นี่เยอะนะคะ คนก็เลยเริ่มทยอยเดินกันมาแล้วนะ
และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากให้เกลลี่ไปที่ไหนที่ไหนเนี่ย คอมเมนต์เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย